เจ็ด เครื่องปรุงรสที่ควรระวังสำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูง มีเครื่องปรุงอะไรบ้าง มาฟังกันครับเครื่องปรุงรสนะครับสำหรับคนที่เป็นความดันนะครับ มีส่วนสำคัญครับ เพราะว่าความดันเองนะครับ สิ่งที่เราจะควรหลีกเลี่ยง หรือควรจำกัดก็คือโซเดียมเองครับ และโซเดียมเองครับมักอยู่ในเครื่องปรุงรสนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ควรจะเลือกเครื่องปรุงนะครับที่มีโซเดียมที่มีปริมาณที่ต่ำๆหรือเป็นไม่ได้คือไม่มียิ่งดีครับ เครื่องปรุงประเภทแรกนะครับก็คือเกลือแกงครับ รู้ไหมครับว่าเกลือแกงหนึ่งช้อนชาครับจะมีโซเดียมสูงถึง สองพัน มิลลิกรัมเลยนะครับ ซึ่งเท่ากับ หนึ่ง วันที่ร่างกายเราต้องการเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นความดันเองนะครับไม่ดีแน่นอนครับ รับรองว่าอาการยิ่งแย่ครับ เครื่องปรุงประเภทที่สองนะครับน้ำปลาและซีอิ๊วต่างๆครับต้องเข้าใจก่อนว่าตัวของน้ำปลาตามปกติตามท้องตลาดหรือซีอิ๊วเนี่ยเขาจะมีโซเดียมที่มีปริมาณสูงนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยจะมี choice ทางเลือกครับสำหรับคนที่เป็นความดันนะครับ ก็คือเราควรเลือกน้ำปลานะครับที่มีโซเดียมปริมาณต่ำหรือซีอิ๊วที่มีปริมาณต่ำครับเอามาใช้งานทดแทนครับเพียงเท่านี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วครับ ประเภทที่สามครับกะปิและเต้าเจี้ยวครับในกลุ่มพวกนี้นะครับถ้าหากเราจะใส่นะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ได้นะครับไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้ แต่ให้ใส่ให้น้อยๆครับประเภทที่สี่นะครับผงชูรสผงปรุงสำเร็จรูปครับเราก็ควรใช้ให้น้อยๆครับจริงๆแล้วอ่ะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับความกลมกล่อมน้อยลงครับแต่รับรองว่าดีต่อความดันโลหิตสูงแน่นอนครับประเภทที่ห้านะครับซุปก้อนซุปผงครับสามารถใส่ได้ครับแต่ว่าจากก้อนเต็มๆเงี้ยเราก็ใส่แค่ครึ่งก้อนก็พอครับหรือเอาแค่นิดหน่อยก็พอครับจะทำให้ดีต่อร่างกายครับประเภทที่หกนะครับน้ำมันหอยและซอสพริกครับแม้ว่านะครับในกลุ่มพวกนี้นะครับจะมีโซเดียมที่ไม่สูงมากนะครับไม่เหมือนกลุ่มที่เป็นพวกน้ำปลานะครับแต่ไงก็แล้วแต่นะครับควรทานให้พอดีครับไม่ทานมากจนเกินไป หรือว่าใส่จนพูนจนล้นนะครับเพราะคิดว่ามีปริมาณที่น้อยกว่าครับเพราะว่าถ้าเผื่อทานเยอะๆก็เท่ากับว่าเราทานโซเดียมเข้าไปเยอะนั่นเองครับประเภทที่เจ็ดนะครับน้ำสลัดครับถ้าหากเราต้องการที่จะทานนะครับผมแนะนำว่าเราควรที่จะทานน้ำสลัดที่ทำเองมากกว่าครับแต่ถ้าหากจะหาน้ำสลัดสำเร็จรูปก็ควรจะมีฉลากที่เขียนว่าลดโซเดียมครับจะเป็นการดีครับ